ครับ คลิปนี้พามาดูพุทราน้ำอ้อย ดูลูกนี้ครับ โอ้โห ลูกโตครับ น่าจะ 8 ลูกต่อกิโลหนึ่งครับ ลูกนี้ใหญ่มาก เราแกะดูอีกลูก นี่ใกล้สุกแล้วครับ เดี๋ยวเก็บ ลูกนี้ก็โตเหมือนกันนะ เนี่ย โตสวยครับ ตรงนี้สวย ต้นนี้เยอะอยู่ครับ เราเก็บคัตติ้งไปหลายลูกเนี่ย ปล่อยไว้ไม่กี่ลูก ดูกิ่งนี้บ้างครับ นี่ก็สวยนะ ลูกสวยก็โตครับ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย โอ้โห ใหญ่ครับ ครับ กลัวกิ่งหักแล้ว นี่ใช้เชือกโยงไว้ครับ ไม่งั้นหัก สำหรับคนที่ปลูกไม่เยอะครับ ใช้ถุงห่ออย่างนี้ก็ได้ครับ ลูกก็ออกมาสวยครับ ถามว่ามีแมลงวันทองไหม มีครับ เยอะครับ เต็มก้นขวดเลย จะแกะให้ดูครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับว่า ขนาดของลูกเขา ลูกโตจริงๆครับ หวานกรอบฉ่ำ ก็น่าปลูกนะ เป็นพืชที่น่าปลูก จะปลูกไว้กินแล้วก็ปลูกไว้ขายก็ได้ครับ ให้ผลผลิตเยอะ น่าจะกิโลหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูกเนี่ย น่าจะเกือบกิโลครับ แกะให้ดูนะครับ กิ่งเดียวครับ เนี่ยไว้เยอะไปหน่อยครับ พอดีพ่อไว้เยอะ พ่อเสียดาย จริงๆผมแอบเก็บทิ้งไปหลายลูกเลยครับ เอ้า ร่วงเลย ร่วงแล้วก็แล้วไปฮะ หกลูก เจ็ด ลูกที่เจ็ดร่วงไปแล้ว ดูฝั่งนี้บ้าง โอ้โห หักไปเรียบร้อยครับ กิ่งนี้ไม่ได้โยงไว้ครับ หักไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรลูกแก่พอดีครับ เนี่ย กิ่งนี้สามลูก สามลูกนี่เกือบครึ่งโลแล้วมั้งครับ โอ้โห พ่อไม่ได้โยงไว้ครับ ไม่ได้ใช้เชือกโยงก็หักไปครับ ตามระเบียบเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรแก่พอดีครับ เก็บไปกินเลยครับ นี่ครับสวยครับ ลูกโตครับ น่าปลูกครับ สามลูกกิ่งหักไปเรียบร้อยครับ อ๋อ กิ่งเดียวครับ กิ่งเดียวนี่กี่ลูกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ลูกกับลูกที่ร่วงไปเมื่อกี้ กิ่งเดียว 10 ลูกครับ ลูกใหญ่ทั้งนั้น กิ่งนี้ก็เยอะอยู่ครับ กิ่งข้างล่างครับ กิ่งข้างล่างนี่ก็โอ้โห ลูกไม่แพ้กันครับ ลูกใหญ่มาก ข้างบนนี่ก็ลูกใหญ่ครับ เนี่ย ด้านบนนี่ก็ไม่แพ้กันครับ ลูกโตครับ ไม่ห่อไว้ครับ โอ้โห มัดซะดีมาก กลัวแมงวันเข้า นะครับ ลูกโตมากครับ นี่หกลูก เจ็ดลูกก็กิ่งจะหักอีกแล้ว ครับ เยอะครับ ผลสวยครับ สนใจกิ่งพันธุ์ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ครับ งั้นเอาไว้แค่นี้นะครับ